สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดศึก สิระฟาดพีระพันธุ์ ริจะเป็นนายกรัฐมนตรี เย้ย ถ้าเหมาะสม ประชาธิปัตย์คงเสนอชื่อไปแล้ว สิระฟาดพีระพันธุ์ เพิ่งมาอยู่พลังประชารัฐ ริจะเป็นนายก เย้ย ถ้าเหมาะสมประชาธิปัตย์คงเสนอชื่อไปแล้ว ลั่น ไม่สนโพลจี้ยุบสภา ชี้ไม่มีเรื่องทุจริต ทำไมต้องยุบ นายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความเห็นทางการเมือง ให้จับตาพรรคพลังประชารัฐ จะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี 3 คน มีเนื้อหาระบุว่าจับตาพลังประชารัฐ เสนอชื่อนายก 3 คน เมื่อวานซืนนี้ นายพีระพันธุ์ที่ปรึกษาพลังประชารัฐ ได้เปิดตัวแถลงข่าวครั้งสำคัญ และเรื่องสำคัญที่สุดคือ 1. การประกาศเป็นผู้สืบทอดภารกิจ 3 ป. 2. ซึ่งจะสืบทอดภารกิจ 3 ป.นั้น จะทำได้ต้องไม่ใช่ในฐานะที่ปรึกษาพรรค แต่จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นการแถลงข่าวครั้งนี้จึงเปิดเผยร่องรอยชัดว่าจะมีการเสนอชื่อนายพีระพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีของพลังประชารัฐด้วย และยังมีตัวเลือกอีก2คน 3. เมื่อเสนอชื่อนายกหลายคน ใครจะเป็นตัวจริง ใครจะเป็นตัวหลอก สถานการณ์จะบอกให้ทราบในไม่ช้านี้ เพราะพลังประชารัฐต้องประเมินคุณภาพสินค้าที่เสนอขายว่าเป็นที่ต้องการของตลาดหรือไม่ แต่จากคำแถลงนั้นบอกนัยยะชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงของพลังประชารัฐ นอกจากทำหน้าที่สืบทอดภารกิจของ3ป.ยังต้องทำหน้าที่ปิดหลังให้แก่การครองอำนาจที่ผ่านมาไม่ให้ถูกไล่ล่าเช็คบินด้วย นักกฎหมายหรือทหารหรือนักปกครอง ใครจะเหมาะต่อหน้าที่นี้ดียิ่งกว่ากัน ล่าสุดที่รัฐสภา นายสิระ เจนจาคะ สส.กรุงเทพ พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีนายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายก ระบุให้จับตานายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคว่าส่วนตัวมองว่านายพีระพันธุ์เป็นนักการเมืองอาวุโส หากเหมาะสม เชื่อว่าก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์คงเสนอชื่อไปตั้งแต่รอบที่แล้ว ในพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีการพูดคุยกันเลย ท่านเอาอะไรมาพูด อีกทั้งนายพีระพันธุ์ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ เปรียบเสมือนพระบวชใหม่ เวลานั่งก็ต้องตามพรรษาถึงจะถูก ตนเคยเล่นหมากรุก เวลาจะออกตัวเดินเบี้ยเดินขุน ตนต้องดูตาม้าตาเรือด้วย เชื่อว่านายพีระพันธุ์คงรู้จักหมากรุกดีพอ เมื่อถามว่าตอนนี้ยังมีแค่ชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาคนเดียวใช่หรือไม่ นายสิระกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องใช้ความคิดเห็นของคนทั้งพรรคนายไพศาลไม่ใช่คนในพรรคไม่ใช่สมาชิกและกรรมการบริหารพรรคตนถือว่าเราคุยกันในสมาชิกและกรรมการบริหารพรรคซึ่งยังไม่ถึงเวลาเหลืออีกปีกว่าถึงจะมีการเลือกตั้งไม่มีการยุบสภาและขอให้นายไพศาลไปดูว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงไม่ส่งชื่อนายพีระพันธุ์เป็นนายกครั้งที่แล้วหากมีความรู้ความสามารถอย่างที่นายไพศาลพูด เมื่อถามว่าภายในพลังประชารัฐมีกระแสต่อต้านนายพีระพันธุ์หรือไม่ นายสิระกล่าวว่ายังไม่ได้เจอกันเลย เพราะยังไม่มีการประชุมพรรคจึงยังไม่รู้ว่าใครจะต่อต้านหรือใครจะสนับสนุน แต่เท่าที่รู้นายพีระพันธุ์เพิ่งจ่ายเงินไป100 บาท ค่าสมาชิกพรรค1ปีก็ 1,000 บาท ค่าสมัครสมาชิกพรรคตลอดชีพเท่านั้นเองไม่มีอะไรเหนือกว่านี้ ตนก็จ่าย 1,000 บาท เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเมื่อปี 2562 ตนถือว่าตนอยู่พรรค3ปีแล้ว นายพีระพันธุ์เพิ่งเข้ามาสัปดาห์เดียว ถึงได้บอกว่าต้องดูพรรษาด้วยเมื่อถามว่าดูเหมือนไม่พอใจ เพราะกังวลว่าจะมาแย่งโควต้ารัฐมนตรี รวมถึงมีอำนาจในพรรค ทั้งที่เป็นคนนอก นายสิระกล่าวว่านายพีระพันธุ์ยังไม่ได้คุยกับสมาชิกพรรค หรือกรรมการบริหารพรรคเลย แต่ไปให้สัมภาษณ์สื่อจะทำนู่นทำนี่ในพรรคเรา ท่านเป็นนักการเมืองอาวุโส ตนเป็นสสสมัยแรก สังคมคงจะเข้าใจได้ ตนไม่เคยเอาเรื่องในพรรค หรือตัวเองใหญ่ในพรรค จะปรับปรุงอะไรในพรรคเลยต้องผ่านกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคก่อน เมื่อถามว่ายอมรับหรือไม่ว่ามีความไม่พอใจของสสพลังประชารัฐ นายสิระกล่าวว่าสสยังไม่เคยเจอกันและยังไม่เคยคุยกันเรื่องนายพีระพันธุ์ แต่คืนนี้ในงานศพมารดาของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จะรับเป็นเจ้าภาพ ส่วนคืนวันที่ 12 ตุลาคม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคจะรับเป็นเจ้าภาพ สสคงจะเจอกันเยอะ เมื่อถามถึงผลนิด้าโพลอยากให้ยุบสภาโดยเร็ว นายสิระกล่าวว่าเมื่อบ้านเมืองมีปัญหาเช่นนี้ ทางน้ำท่วมและโควิด-19 ยุบสภาแล้วรัฐบาลรักษาการจะทำอะไรได้ มีอำนาจเต็มหรือไม่ ไม่ว่าเรื่องอนุมัติงบประมาณต่างๆ โพลทำที่ไหน นอกจากนี้สภาไม่ได้มีอะไรผิดเลย ไม่มีเรื่องมัวหมอง ผิดพลาด หรือทุจริตจะยุบสภาทำไม ตนจะทำโพลให้ดูว่าวันนี้อยากให้รัฐบาลพรรคพลังประชารัฐหรือพลเอกประยุทธ์เป็นต่อไปอีก10ปี อย่าไปเชื่อโพลมาก ครั้งที่แล้วตนสมัครสสไม่ติดอันดับในโพลเลย แต่ทำไมตนถึงชนะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ